เจริญพรญาติโยมผู้มีบุญทุกท่าน ธรรมะจากสวนโพวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า บุคคลผู้ที่มีสาระจึงจะตั้งอยู่ในโลกนี้ได้ ในโลกนี้มีสิ่งที่มีสาระและไม่มีสาระ สิ่งที่เป็นสาระก็หมายถึงว่าความจริงของชีวิต หรือความจริงที่เรามองเห็น คนเราทุกวันนี้ รู้ในสิ่งที่ไม่ควรรู้มากมาย หรือรู้แล้วไม่รู้ดูตามความเป็นจริง จึงประสบกับความเดือดร้อน เพราะความโลภบ้าง เพราะความโกรธบ้าง เพราะความหลงบ้าง สิ่งที่เป็นสาระของชีวิตจริงๆ นั่นก็คือ ตัวกรรมเป็นตัวกำหนด พวกเราเกิดมาในโลก เราก็ไม่รู้ว่ามันมีต้นสายปลายเหตุมาอย่างไร เราก็มาคิดว่าสุขทุกข์นั้นก็เกิดจากเทพเจ้าหรือสิ่งต่างๆบันดาลให้เป็นก็มี แต่คนที่มีความเฉลียวฉลาด รู้ตามความเป็นจริงก็จะมีความเข้าใจว่า ชีวิตเราจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ ไม่ใช่เพราะมีเทพเจ้าบันดาลหรือพรหมลิขิต แต่มีกรรมหรือการกระทำในอดีตชาติเป็นตัวกำหนดชีวิตเรา ให้เป็นไปต่างๆนานาได้ดีและตกยาก ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงสอนไว้ว่า ชีวิตเรานั้นมีความสุขก็เกิดจากการมีเงินมีทองก็มี ความสุขเกิดจากอยู่กับคนที่เรารัก ความสุขเกิดจากได้สุขภาพดี ความสุขเกิดจากมีหน้าตาดีผิวดี ความสุขเกิดจากได้อยู่กับญาติ มีอายุยืนยาวนาน อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราเกิดมามีสุขภาพดี ก็เพราะว่าเราชาติก่อนเป็นผู้ที่มีเมตตากรุณาไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์ เราจึงเกิดมามีอายุยืนอายุมากไม่ตายเสียก่อนวัยอันควร หรือเรามีชีวิตอยู่มีอายุยืน เราก็มีสมบัติเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง หมายถึงว่าใช้ชีวิตในขณะที่มีชีวิตอยู่ในแต่ละวัย เราไม่มีความยากจนข้นแค้น ไม่มีความฝืดเคืองขัดสน ก็เกิดจากการที่พวกเราเนี่ยได้ให้ทานโดยสม่ำเสมอ มีบุญต่อจากอดีตชาติที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ แล้วเราก็ได้ฟังจากพระสงฆ์ฟังจากผู้หลักผู้ใหญ่ ว่าเราเนี่ยจะต้องให้ทาน มีการทำบุญ มีการบริจาค ใส่บาตร เราจึงเกิดมาชาตินี้ เราก็มีกิน มีความสุขสบายตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวันตายหรือวันสุดท้ายที่เราอยู่ในโลก หรือเราเกิดมาแล้วเรามีปัญญาเฉลียวฉลาด บางคนก็มีหูตึงบ้าง บางคนก็หูหนวกบ้าง แต่ทำไมบางคนถึงแม้ว่าจะมีอายุมาก ก็ดูเหมือนว่ามีอายุน้อย ซุ้มเสียงดี หูดี ฟันดี ตาดี ก็เกิดจากอะไร ก็เพราะว่าคนที่ทำบุญมามาก จึงทำให้เป็นผู้ที่มีหูตาดี ฟันฟางดี สุขภาพดีนั่นเอง ฉะนั้นสิ่งที่เป็นตัวกำหนดให้เรามีต่างๆกันก็เพราะว่าบุญและกุศลที่เราได้สั่งสมไว้ กุศลแปลว่าฉลาด เราจะสังเกตได้ว่าบางคนเนี่ยมีปัญญาดีมาก ถึงแม้ว่าจะมีอายุมาก ก็มีความเฉลียวฉลาดมีสติปัญญาดี ก็เพราะว่าเคยได้สวดมนต์ เคยได้ฟังธรรม ได้นั่งสมาธิมาก่อน จึงเป็นคนที่มีความพร้อมด้วยสติปัญญา มีความรู้ความสามารถ <coughs> เราจะสังเกตได้ว่าบางคนบางทีก็ดีได้ดีตอนเล็กๆ แล้วก็มาเสื่อมลงตอนกลางคน หรือบางคนก็มาได้ดีตอนกลางคนก็มีต้นปลายไม่ดีก็มี หรือบางคนอายุมากมาได้ดิบได้ดีมามีความร่ำรวยมีชื่อเสียง มีความเจริญรุ่งเรืองในฐานะ หรือว่ามีความพร่ำพร้อมด้วยคุณสมบัติต่างๆตอนอายุเยอะเพราะอะไร ก็เพราะว่ามารู้สึกตัวมามีความเข้าใจชีวิตตอนอายุมากนั่นเอง เหตุนั้นเราก็ควรที่จะต้องไม่ประมาททำความดีตั้งแต่ปฐมวัย มัชฌิมวัย แล้วก็ปัจฉิมวัย เกิดชาติหน้าเราจะได้ดิบได้ดี มีความพรั่งพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติ ตั้งแต่อายุน้อยๆ หรือเป็นหนุ่มเป็นสาว หรือเมื่อแต่งงานแล้ว และเมื่อตอนมีอายุมากอยู่วัยแก่วัยชรา ชีวิตเราก็จะมีความโล่งมีความโปร่งไม่เจอกับอุปสรรคและความขัดสนตลอดชีวิต ฉะนั้นพุทธบริษัททั้งหลายก็จะต้องมีความเชื่อ ในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พระองค์ก็ทรงสอนไว้ว่าอย่าไปยึดมั่นถือมั่น เพราะพระองค์นั้นมีทุกสิ่งทุกอย่าง หรือผู้มีบุญทั้งหลายมีทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านก็ยอมสละสิ่งต่างๆนั้นไป เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง แต่กลับต้องมีห่วง มีทุกข์ ของจิตของใจของภพของชาติทำให้เราเนี่ยอยากติดอยู่ในโลก และเราจะมีความทุกข์กันไป มีความเกี่ยวข้องกันไปอีกนานเท่าไหร่ ทรงตรัสว่าการเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ล่ำไป ฉะนั้นคนที่ไม่ทุกข์ก็คือคนที่ปลดปล่อยวางสิ่งต่างๆ รู้ต้นสายปลายเหตุของชีวิต มีความเบื่อหน่ายในภพในชาติที่เราเกิด ในความทุกข์ที่เรามีแต่ในแต่ละภพ มีลูกห่วงลูก มีหลานห่วงหลาน มีที่ทางห่วงที่ทาง มียศเป็นห่วงยศ ซึ่งถ้าเรามีความเข้าใจดีแล้ว เราจะรู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเครื่องผูกนั่นเอง